เปลี่ยนไส้กรองแอร์รถตู้คอมพิวเตอร์ สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ ก็จะมีสลักตรงนี้นะ สลัก ดึงสลักเนี่ยขึ้นนะครับ ดึงสลัก ดึงสลักออกมาทางขวานะครับ เพื่อที่จะดันฝาตัวนี้ ให้มันทะลุออกมาข้างหน้านะฮะ มันทะลุออกนะฮะ ดันตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลยนะ อันนี้ใช้มือเดียวนะ ก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะ วางไว้ พอหลุดมาก็จะเห็นเป็นช่องอย่างนี้ฮะ นี่ฮะ สลักกดไปฝั่งซ้ายครับ เอาดึงง้างออกครับ มันจะเป็นฝาอย่างนี้นะ วางไว้ใกล้ๆเนี่ย เราก็จะเห็นไส้ โอ้เห็นฝาก่อนนะ ฝาตรงนี้ก็เอามือกดนะ กดบีบเข้าอย่างนี้โอ้ไม่มีแรงครับเอาข้างนี้นะ นี่นะ ออกมา เราก็จะเจอไส้ ไส้ ไส้กรองอากาศ เราดึงมันออกมาเลยครับ อันนี้คือเป็นตัวเก่า คือสภาพมัน มันยุ่ย มันขาดแล้ว สภาพแล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปนะ ตัวใหม่ก็เราก็ดูลูกศรนะ ลูกศรเขาให้ใส่ตรงไหนชี้ขึ้นชี้ลงนะ นี่ ตรงนี้เขาชี้ขึ้น ชี้ขึ้น คือฝั่งไหนก็ได้ แต่ว่าขอให้มันลูกศรตรงนี้มันชี้ขึ้นนะฮะ เห็นไหมลูกศรตรงนี้นะครับ ผมเอาใส่ฝั่งซ้ายอ่ะ เราสอดเข้าไปเลยครับ เข้าไปก็พอดีเป๊ะเลยนะครับเนี่ย พอดีเป๊ะ แล้วก็ปิดไว้ อ่า ก็จะมีลูกศรนะ ลูกศร ใส่สลักให้เรียบร้อยนะ ตอนเอาเข้าไม่ยากนะครับ เอาเข้าตามรูนะครับ ตรงนี้เป็นสลักรูนะ เข้ารูแล้วก็ แล้วก็บีบนะบีบแล้วก็ดันเข้านะฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งมันจะเป็นตัวเสียบ ฝั่งหนึ่งตัวบีบดันเข้า อ่า ตัวนี้ก็ ฝาตัวนี้ก็เหมือนเดิม ครับครับ ดันเข้าเลย ครับ ครับ ส่วนฝาตัวนี้ก็ จะเป็น ล็อกเป็นล็อก มีมีมีล็อกนะ เป็นล็อกเขาเห็นไหมเป็นรูล็อกล็อกเสียบเข้าแล้วก็ แล้วก็ดันเข้าเลยครับดันเข้าก็คือจบนะครับผม อ่ารถตู้คอมพิวเตอร์ครับ ปีนี้ปีสองพันยี่สิบสี่ครับ อ่าจบคลิปนะครับ